สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้เราก็จะมาสรุปงานแถลงข่าวหรือว่า Press Conference ของ Miss Universe Thailand 2021 ใน 10 นาที คือคอนเซปต์ของปีนี้แน่นอนว่ามาขนาดนี้คอนเซปต์ของมันก็คือ Power of Passion นะทุกคน Power of Passion มันก็น่าจะหมายถึงแบบว่าพลังหรือว่า passion ที่มีอยู่ในตัวทุกคน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผู้เข้าประกวด MUT ทุกคนเนี่ยควรที่จะมี MUT ปีนี้เนี่ยกอง TPN เนี่ยก็จะสรรหาผู้หญิงที่มีความมี passion หรือว่ามี power ที่สุดในการที่จะไปประกวด Miss Universe ที่ปลายปีนี้นะทุกคน ก็เปิดมาเนี่ยพี่อแมนด้าก็มาพูดให้กำลังใจเนาะคือสวยมากใส่มงกุฎออกมาเลยจ้า แล้วก็มาบอกว่าทุกคนมี passion ในตัวของตัวเองได้ ทุกคนลองอย่าเพิ่งถอย แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะทำได้ เขามาให้กำลังใจเหมือนมาแบบ เออคุณทำได้นะอย่างเงี้ยเออ
ว่าน้องอาจจะได้เป็น Miss Universe Thailand คนต่อไปก็ได้ค่ะ
รูปแบบใหม่ทั้งหมดนะทุกคนก็คือจะเป็น feel แบบ ปีที่แล้วมันยังโควิดมันยังไม่เยอะเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ปีนี้คือมันหนักมาก แล้วก็ต้องจัดภายในตุลานี้ก็คิดว่าอาจจะด้วยความสถานการณ์อย่างนี้ก็อาจจะต้องแบบว่าเปลี่ยนรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็พี่ปุ้ยก็มาบอกรายละเอียดก็คือ แน่นอนว่า True 5G เป็นสปอนการถ่ายทอดสดอยู่แล้วแน่นอน แล้วก็เขาก็จะมีการโควิด control ระหว่างในกองประกวด ปีนี้น่าจะมีเก็บตัว ทุกคนก็จะต้องตรวจโควิดแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็แบบควบคุมอุณหภูมิ ถ้ามีอุณหภูมิสูงนี่คือสงสัยเลยว่าอาจจะติดโควิด ก็จะต้องแยกออกไปจากเพื่อนๆนะคะทุกคน แน่นอนว่าปีนี้ก็จัดประกวดกันที่เอลัตอิสราเอลเนาะก็บินตรงโดย Turkish Airlines ซึ่งก็ให้บริการสายการบินของ MUT มาในเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะทุกคน แล้วก็แน่นอนว่า PPTV 36 ก็ยังถ่ายทอดสดอยู่นะคะ แล้วก็ True ก็น่าจะยังถ่ายทอดสดอยู่ได้ลิขสิทธิ์งานถ่ายทอดสดอยู่เนาะก็ PPTV ก็ได้มา 3 ปีแล้วนะคะพ่อเฟรดโมวัดก็มาพูดว่า ปีนี้โมวัดก็ยังจะคงเป็นแบรนด์สปอนเซอร์มงกุฎติดต่อการเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะสำหรับ MUT เนาะแล้วก็ Asset Wise เนี่ยก็อาจจะมาเข้าเป็นสปอนเซอร์ของโรงแรมหรือว่าคอนโดที่ผู้เข้าประกวดผู้ชนะMUT จะได้รับอะไรอย่างนี้เนาะคะ โบต้าพีเนี่ยก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่าร่างกายกล้ามเนื้อของเขานะคะ คือแบบใครที่เรียกได้ว่าออกกำลังกายเยอะออกกำลังกายดุๆจุกๆนี่คือแบบโบต้าพีจะเล็งและเล็งแล้วก็แบบ เอามาเป็นผู้ชนะรางวัลพิเศษมาแน่นอน แล้วก็ออโตราก็เป็นสปอนเซอร์สุขภาพผิวดีนะคะ ผิวฉ่ำนะคะ แล้วก็จะเตรียมตัวเปิด product ใหม่แน่นอนเขาพูดในงาน Press Conference นะคะทุกคน แล้วก็ L'Oreal Paris ที่สนับสนุนเรื่องของแนวคิดหรือว่าหลักการของเฟมินิสต์นะคะ ก็เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับ MUT ในปีนี้เนาะ Bitkub นะคะ ก็จะเข้ามาในส่วนของการเงินคริปโตหรือว่า NFT นะคะ ที่เกี่ยวกับการเงินดิจิทัลที่แบบว่าใหม่มากค่อนข้างใหม่ในประเทศไทย แล้วก็เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ MUT ในปีนี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น Honda น่าจะเป็นของรางวัลให้กับผู้เข้าประกวด หรืออาจจะมีมาว่าแบมแบมบ้างแบบว่าเพื่อประกวดขับ Honda ไปออกงานขับ Honda ไปอีเวนต์ต่างๆอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้างเนาะ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยก็คือแพลตฟอร์มนี้ก็มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็คือเป็นแพลตฟอร์ม TikTok นะคะทุกคน ก็คือหลายๆคนนางงามหลายๆคนก็จะดังในชั่วข้ามคืนได้ใน TikTok ก็คือการดึงแพลตฟอร์มนี้มาใช้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะลืมเปิดรับสมัครวันที่ 7 กันยาถึง 19 กันยาผ่านเว็บ missuniverse.in.th นะคะทุกคน 17 7ถึง2โอ๊ย7ถึง 19 กันยารับสมัครวันที่ 23 ประกาศ 60 คนสุดท้ายผ่าน True ID จะเป็นการแจ้งโทรแจ้งผลแบบ real time มากๆ ซึ่งมันก็ใหม่เลยนะคะทุกคน ซึ่ง 60 คนสุดท้ายเนี่ยจะต้องแบบเอาผลการ swab จมูก แล้วก็ไทม์ไลน์ใน 14 วันที่ผ่านมายื่นให้กองประกวด กองประกวดจะไปตรวจสอบอะไรต่างๆ นานานะคะทุกคน นั่นแหละทำกิจกรรมถ่าย ad ถ่ายโฆษณาต่างๆ ก็จะเปิดมาในวันที่ 1 ตุลาจะเป็นรอบ keyword ซึ่ง Golden Tiara จะเปลี่ยนไปจาก 60 คนเนี่ย อาจจะมี Golden Tiara ถึง 30 คน เพราะพี่ปุ้ยบอกว่ากรรมการจะต้องลงมติ ซึ่งแต่ละคนที่กรรมการลงมติจะต้องมีความมั่นใจ มีความ real you แล้วก็มีเป็น power of passion ซึ่งเป็น ธีมของการประกวดในปีนี้นะคะ 3 ข้อ ถ้าสมมุติกรรมการลงปึ้งเกินครึ่งปุ๊บคุณได้ Golden Tiara เลยไม่จำเป็นที่จะต้องมีกี่ที่ สุดท้ายถ้าอยู่ได้คืออยู่ได้ แล้วก็อาจจะมี Golden Tiara ทั้ง 30 คนเลย ก็อันนี้พี่ปุ้ยเป็นสิ่งที่พี่ปุ้ยบอกมาเนาะ วันที่ 7 ตุลาก็จะประกาศ 30 คนสุดท้าย 30 คนสุดท้ายจะได้อะไร ได้รับเงินก่อนเลย 10,000 บาท โอ้โห จุกมาก ยังไม่ได้เริ่มประกวดเลยนะคะ อันนี้แค่เข้ารอบ 30 คนสุดท้ายก็ได้เงินแล้ว 10,000 บาทถ้วน จากนั้นก็จะเป็นการให้ผู้เข้าประกวดเนี่ยเปิดตัววันที่ 7 เนาะ ก็เปิดตัวเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะเป็น feel แบบว่าจำปีฟ้าใสได้ไหมคะที่ลงบันไดเลื่อนมาอาจจะเป็น feel นั้นเนาะ ก็เปิดตัว 30 คนสุดท้ายลงมา แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็จะให้ผู้เข้าประกวดมาพูดถึงจุดอ่อนของกันและกันให้ไปปรับนะคะในช่วงเดือนหนึ่งที่ประกวดนี่คือแบบทุกอย่างจะต้องแบบถูกปรับออกมา และสุดท้ายจะเป็นคนที่ perfect มากนะคะในสายตาของ พี่ปุ้ยแล้วก็ในสายตาของเพื่อนในกองประกวดเนาะก็จะมีการกำจัดจุดอ่อน มีสงครามนางงามเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะก็เป็น feel แบบว่าฉ่ำๆไปเลย วันที่ 9 ถึง 15 ก็จะไปที่เขาใหญ่ Green Box ซึ่งก็จะเป็น feel แบบถ่ายทอด Go Green หรือว่าถ่ายทอดอาหารไทยออกไปให้ชาวโลกเห็นว่า MUT เนี่ยเอาอะไรมาใช้บ้างนะคะ ส่วนวันที่ 17 ตุลาจะกลับมาจากเขาใหญ่และจะเป็นการห้องดำ ห้องดำพี่ปุ้ยบอกว่าจะเปลี่ยนไป อาจจะถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะคะ แล้วก็วันที่ 19 ตุลา 19 นะคะ จะเป็นรอบชุดว่ายน้ำจากปกติที่เดิน ไปริมสระคลิปริมสระหรือว่าเดินไปริมทะเลอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ปีนี้จะไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว จะไม่เป็นอย่างนั้นเลย พี่ปุ้ยบอกจะแตกต่างไปจากเดิม แล้วก็มารอลุ้นกันนะคะ แล้วก็วันที่ 22 ตุลาจะเป็นรอบ preliminary competition นะคะ ปีนี้จะไม่มีการประกวดรอบชุดประจำชาติในรอบ prelim จะเป็นการเปิดตัวมงกุฎ การเดินชุดว่ายน้ำชุดราตรี การแนะนำตัว อาจจะเป็นแค่นี้นะคะ แล้วก็วันที่ 24 ตุลาก็จะเป็นวัน Final Competition นะคะทุกคน Final เนี่ยก็คือจะจัดตั้งแต่ อาจจะช่วงหัวค่ำไปจนถึงช่วงดึกๆเลยของวันที่ 24 ตุลา ซึ่งรูปแบบก็จะต้องรอการประกาศออกมาอีกทีนะคะทุกคน Popular Vote เข้ารอบ 10 คนสุดท้าย โหวตได้ 3 ช่องทาง ช่องทางแรกคือ True Money ช่องทางที่ 2 คือ SMS True Move แล้วก็ช่องทางที่ 3 คือ Line at Official Account ของ Miss Universe Thailand ในปีนี้นะคะ แล้วก็รอง พอ Popular Vote จะเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายไปเลยอัตโนมัติยืน 1 ใน 10 คนสุดท้ายนะคะ แบบอัตโนมัติ รองอันดับ 4 และรองอันดับ 3 นะคะ หรือ top 5 จะได้เงินรางวัล 100,000 บาท รองอันดับ 2 จะได้ 300,000 บาท รองอันดับ 1 จะได้ 500,000 บาท แล้วก็ชนะเลิศก็จะได้ 1 ล้าน พร้อม คอนโดสุดหรูจาก Asset Wise นะคะ แล้วก็รถ Honda นะคะ แล้วก็ ของจากสปอนเซอร์ต่างๆ แล้วก็จะได้เป็นมีมงกุฎมีมงกุฎ มีบ้าน มีรถ มีเงินสดแล้วไม่พอ เราจะได้สินทรัพย์ดิจิตอล ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือว่า NFT ให้ผู้เข้าแข่งขันที่ชนะเลิศ MUT ปีนี้ไปเลยนะคะ ส่วนการประกวดในรอบชุดราตรีเนี่ย ก็จะคัดเหลือจาก 10 อันนี้คือรอบชุดราตรีนะ ที่จะส่งต่อไปเวนอลอันนี้หลังจากมงแล้วนะคะ ส่งต่อชุดราตรีไปเวนอลก็คือจะคัดมา 10 ทีมงานคัดเหลือ 5 คนทางบ้านช่วยกันคัดเหลือ 5 แล้วก็จะให้แต่ละแบรนด์ไปแบบว่าปรับหรือว่าประยุกต์ชุดต่างๆ เหมือนในปีที่แล้วนะคะ แล้วก็จะให้ผู้ชนะเนี่ยเป็นคนเลือกที่จะสวมใส่แล้วก็ขึ้นไปบนเวที Miss Universe 2021 นะคะ ที่ประเทศดูไบนั่นเองนะคะทุกคน ส่วนชุดประจำชาติกำหนดธีมหลักๆ แน่นอนว่าเป็น มวยไทย ปีนี้จะส่งชุดมวยไทย รูปแบบการประกวดชุดประจำชาติในปีนี้จะเป็นเหมือนปี ฟ้าใสนะคะ ก็คือจะให้แต่ละคนสเก็ตภาพมวยไทย แล้วก็ส่งเข้าประกวดให้กับกอง TPN กอง TPN ก็จะมาเลือกคัดสรรและผู้ชนะก็จะได้รับเงินรางวัลนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่า แต่เป็นมวยไทยแน่นอน รูปแบบหรือว่ารายละเอียดการประกวดในปีนี้ Miss Universe Thailand ก็น่าจะประมาณนี้นะคะทุกคนก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมในช่วงนี้นะคะ แล้วก็วันที่ 23 กันยายนนี้จะเป็น EP แรกผ่านทาง True ID นะคะ แล้วก็จะเป็นสงครามนางงามปีนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะกับ Miss Universe Thailand 2021 นะคะ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในอีเวนต์ต่างๆของ Miss Universe Thailand อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ